จากคลิปก่อนหน้านี้ครับที่ผมเคยบ่นให้ทุกคนฟังไว้ว่าเฮ้ย mm hmm. แอบเสียดายจังเลยที่ทําไมตัวดอลฟินที่เขาเอามาขายในบ้านเราเนี่ยมีแค่ตัวรถ70กิโลวัตต์นะครับแตนดาร์ดเลงแค่นั้นแต่ในวันนี้ครับทาง b y d เซอร์ไพรส์เราครับโดยให้ผมมาทดสอบนี่เลยครับ b y d d ดอลฟินรุ่น e x ็ e ซ์เทอ e ที่มาพร้อมกับมอเตอร์204แรงม้าครับ ออาจจะเป็นนีีกคท่ซื้สำหรับรถที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ในตอนนี้นะครับก็คือ b y d Dolphin ที่เป็นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งแตกต่างจากตัวรถที่เขาได้เคยนำมาโชว์ตัวในงานมอเตอร์โชว์เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับตัวนั้นเนี่ยที่เป็นรถสีชมพูที่ผมพาพรีวิวให้ทุกท่านได้ดูเนี่ยเป็นตัวรถ Dolphin รุ่น Standard Range ที่มาพร้อมกับมอเตอร์ 70กิโลวัตต์หรือก็คือ94แรงม้านะครับแล้วก็เป็นแบตเตอรี่ขนาด44กิโลวัตต์ชั่วโมงที่สามารถวิ่งได้ประมาณ410กิโลเมตรราวนี้นะครับแต่ตัวนี้ครับที่อยู่ข้างหลังผมจะเป็นตัวรถที่ผมเคย ชอบนะครับก็คือเป็นตัวที่ผมได้ทดสอบตอนปลายเทสตอนนั้นเองเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัยขวาแล้วซึ่งบ่งบอกว่ามันคือตัวรถที่จะถูกนํามาขายในประเทศไทยของเราด้วยเช่นกันนั่นก็คือดอลฟินตัว e x t e n d e d นเ n g ถามว่าตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างไงบ้างเดี๋ยวผมเจ้าาให้ดูตรงนี้นะครับก็คืออย่างแรกเลยสิ่งที่คุณเห็นชัดเจนที่สุดก็คือในเรื่องของตัวชุดสีถ้าเกิดว่าเป็นตัวเอเทเดตเลนะครับเขาจะมาคล้องกับสีแบบทูโทนก็คือ ตัวครึ่งล่างเนี่ยก็จะเป็นอีกสีหนึ่งแล้วครึ่งบนเนี่ยก็จะเป็นออกสีดำาๆเทาเทเงินเงินอะไรแบบนี้นะครับข้างล่างเนี่ยก็จะแล้วแต่บางตัวก็จะเป็นสีที่เห็นตอนนี้ก็จะมีสีอันนี้อาจจะเป็นออกขเทานิดนึงแล้วก็จะมีเทาไกวอยู่ด้านนู้นนะครับแล้วก็จะมีสีน้ําเงินตรงนู้นอีกนะครับคือคือมันมีหลายสีให้เลือกนะครับไว้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแต่ว่าถ้าเป็นตัวเอเทเดเล้งก็จะได้ในเรื่องของตัวชุดสีที่แตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับนอกนั้นรายละเอียดต่างๆก็จะคล้ายกันนะครับอยย่าาางงงไฟหหน้ LED งงห้้ LED กก็็ััคมมมีีใแลววจะต ไฟ DRL นะครับที่เป็นตรงนี้ก็ยังมีมาให้กระจังหน้า BVD ปกติแล้วก็ตัวเส้นสายต่างๆก็เนื่องจากว่าตัวดอ l ฟี่เนี่ยอยู่ในกลุ่มของตัวมหาสมุทรนะครับสารระบบมหาสมุทรมันก็เลยจะมีเส้นสายที่เป็นแบบก็จะดูแบบเล่นกับคลื่นกับกับความเป็นแบบด y นามิกสักนิดนึงนะครับจะไม่เหมือนกับพวกตระกูลราชวงศ์จีนนะครับที่จะเน้นความดุดันสปอร์ตตัวนี้เนี่ยจะจะเน้นในเรื่องของตัวเส้นสายที่แบบอย่างที่บอก มีความเป็นดินามิกสักนิดนึงแล้วก็จะมีเพมันก็ยังมีความสปอร์ตอยู่นะก็คือเส้นตรงนี้นะครับที่เขาบอกว่ามันทําให้ตัวรถดูพุ่งทยานขึ้นซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับเพราะว่าเรื่องของดีไซน์เนี่ยผมคุต้องบอกว่ามันแล้วแต่เทสต์ของแต่ละคนจริงๆนะครับนอกนั้นก็จะมีในเรื่องของตัวเส้นสายพวกช่วงท้ายรถตรงนี้จริงๆก็เหมือนกับตัวดอลฟินที่เป็นตัวสแตนดาร์ดเล้งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นนี้ก็เหมือนการตัวสปอยเลอร์หลังตัวสแตนดาร์ดเล้งก็ มีมาให้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างในเรื่องของลุล่าภายนอกอีกอย่างหนึ่งนอกจากตัวหลังคาก็คือนี่ครับชุดลอ้อชุดล้อของตัวดอฟฟินที่เป็นตัวสไตลัสเล้งเนี่ยมันจะได้ล้อ16นิ้วนะครับแล้วก็เป็นยางไซส์195แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นล้อ17นะครับยางไซส์205ทับ50แต่ว่ายางเนี่ยก็จะเป็นรุ่นเดียวกันที่สำคัญคือเนื่องจากเป็นดอฟฟินแล้วเขาน่าจะแบบทำ O.E.M มาให้โดยเฉพาะก็คือนี่ครับ มันจะมีรูปปลาโลมาเล็กๆตรงนี้ถ้าเป็นตัวสแตนดาร์ดเลงอ่ะตัวโลโก้ที่เป็นรูปโลมามันจะใหญ่กว่านี้นิดนึงแต่เนี้ยก็จะเล็กลงมาหน่อยถ้าเมื่อกี้คุณยังรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนพอนะครับวันนี้นี่อีกเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวนี้ดีกว่านี่อันนี้คือจะเป็นตัวสแตนดาร์ดเลงนะครับก็คืออย่างที่บอกสีข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นสีสีเดียวนะครับก็คือโมโนโทนนี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นตัวรถสีชมพูที่เป็นตัวสีโปรโมทที่ดูในมอเตอร์โชว์นั่นแหละก็คือสีตัวถัง นะครับแล้วก็จะมีตัวล้อที่จะเป็นล้อ16นิ้วนี่เห็นไหมหนึ่งเก้าห้าทับหกสิบแล้วก็อย่างที่บอกโลโก้มันใหญ่ขึ้นนุ่ภายในก็จะเหมือนเดิมนี่ลองไปดูภายในภายในของดอฟฟิน่ะมันจะเน้นสีทูโทนนะครับอย่างตัวนีน้ที่เราได้มาเนี่ยมันจะเป็นสีดําขาวส่วนตัวผมนะผมชอบสีแบบนี้มากกว่าเพราะว่ามันมันดูแบบดูรักษาง่ายกว่าเลืออย่างคือไอตัวผิวชิ้นนี้เนี่ยผิวข้างชิ้นนี้ตรงนี้เป็นพลาสติกนะถ้าคุณดูเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนมันเป็นผ้าแบบ ผ้าสกอลาห,หรือผ้ากำรรมะหยี่อะไรสักอย่างแต่เนี้ยคือมันผ้ายีนดีกว่าเหมือนลายผ้ายีนแต่อันเนี้ยคือมันเป็นพลาสติกแต่ผิวสัมผัสค่อนข้างดูดีแล้วก็ดูสวยด้วยและอย่างไอตัวมือจับเปิดประตูเนี้ยที่เป็นเหมือนขี้ปลาโลมาก็ทําสีดําเออมันดูดิบดุดีนะครับแล้วก็เนี้ยก็จะเป็นสีเปนโนแบ็กซึ่งก็สวยใช้ได้แล้วก็จะรอก,กับตรงนี้ด้วยถ้าเป็นไอคันสแตนดาร์ดที่ผมพาไปขับมาก่อนนะเนี้ยมันจะเป็นสีเงินนะครับคันเนี้ยบอกตรงว่าข้างในอ่ะผมค่อนข้างชอบเลยเพราะมันเป็นสีที่แบบดุดันจจนะั้วก็อกกมีตีตหาท เป็นหน้าจอตัว TFP นะครับเหมือนกับอัตโตสามเลยแล้วก็ติดอยู่ตรงก้านอยู่ตรงคอพวงมาลัยแบบนี้นะครับซึ่งก็หน้าจอมันเล็กไปหน่อยถ้าหน้าจอมันใหญ่กว่านี้จะดีมากแล้วก็พวงมาลัยก็คือเหมือนเกือบจะเหมือนอัตโตสามเลยนะครับแล้วก็จะมีความเป็นดีเชฟอยู่ตรงนี้นอกนั้นปุ่มเปิมอะไรก็เหมือนกันทุกอย่างถ้าเทียบกับตัวมาตรฐานเหมือนกันเลยแล้วก็มีตัวจอ12.3นิ้วก็ยังคงมีมาให้อยู่นะครับก็สามารถปรับไซส์ได้กดตรงนี้ก็ได้หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นี่ นะครับอันนี้เป็นออปชันที่มีเหมือนกันนะครับมีเหมือนกันกับตัวสแตนดาร์ดแต่ว่าที่คือเอาง่ายๆลูกเล่นพวกนี้ช่ององค์ช่องแอร์ปุ่มกงปุ่ม,ม,มเกิดตรงนี้เหมือนกับตัวสแตนดาร์ดเลยทุกอย่างแต่ที่ไม่เหมือนสแตนดาร์ดมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือนี่ตัวไวเล็ชาร์จถ้าเป็นตัวสแตนดาร์ดเลงเนี่ยเขาจะไม่มีไวเล็ชาร์จมาให้แต่ว่าตัวเอ็กเนเดตเลงจะมีตรงนี้มาให้นะครับนอกนั้นเนี่ยคือพวกบ่งบอกอะไรพวกนี้เหมือนเดิมทุกอย่างแต่ว่าภายในเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันแม้กระทั่งเนี่ยข ข้างหลังก็มีเหมือนเดิมนะครับไม่ต่างอะไรกันเท่าไหร่นะครับในเชิงรายละเอียดเอ้ยแล้วไอ้ตัวเอทเทเดเล้งเนี่ยนอกจากเรื่องของสีที่เป็นทูโทนแล้วกับตัวล้อที่ใหญ่ขึ้นแล้วมีอะไรอีกบ้างก็ตามชื่อครับเอทเทเดเลงก็คือหมายถึงว่ามันได้แบตลูกใหญ่ขึ้นคราวนี้เนี่ยจะได้แบตลูก60.38กิโลวัตซึ่งทําให้มันสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นเป็น490กิโลเมตรต่อชาร์ตตามมาตรฐาน NEDC เลยจริงๆแบตเตอรี่ก็เอามาจากอตโตสามมอเตอร์ ตัวนี้ก็มาจากออาตัสาซึ่งเป็นมอเตอร์150กิโลวัตต์หรือถ้าแปลงเป็นแรงม้าเนี่ยก็จะอยู่ที่204 PS เฮ้ยดีบอกเลยว่าดีผมพูดไว้คร่าวๆแค่นี้เลยแล้วก็แรงบิดเนี่ยอยู่ที่310นิวตันเมตรนะครับซึ่งการขี่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ในที่สุดเราก็จะได้ขับตัวรถ BYD Dolphin นี่ครับคันท,ที่ผมขับอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายจริงเช่นกันซึ่งมันก็คือตัว204แรงม้า PS นั่นแหละนะครับแรงบิดเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเป็น310นิวตัน m มตรแล้วก็เรื่องของอัตราเร่งที่เขาเคมไว้เนี่ยส100อยู่ที่7.1วินาทีแตเ่เมื่อกี้นะครับอันนี้คือเป็นค่าของคุณหนาวคาร์ไซทีมนะครับคือตอนนี้คุณอาจจะไม่เห็นว่า เขานั่งเป็นคู่กับผมเพราะว่าเขาไปนั่งอุ้งคู่อยู่ข้างหลังนะครับซึ่งเมื่อกี้เขาเก็บไว้ส1 0 0งร้อได้เท่าไหร่ส1 0 0งร้อได้8.1จวิอ่ะอันนั้นคือเก็บแบบคร่าวๆด้วยนาฬิกากดน,นะครับก็ไม่ได้เก็บด้วยปกติเราจะเก็บด้วยบี o x ถ้าเป็นของลาบาสเตอร์แต่ว่าอันนั้นอนะ่ะมันต้องเป็นการแบบเอาไปเทสแยก สิ่งที่ผมจะพูดก่อนก็น่าจะเป็นเรื่องของตัวอัตราเร่งแล้วกันเพราะอันนี้มันชัดเจนมากๆนะครับอ,อย่างตอนนี้เนี่ยเราขับด้วยความเร็วประมาณ60-70ผมจะลองกดดูมันไปเลยคือที่ต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนว่าถ้าคุณเคยขับรถยนต์ไฟฟ้าคันอื่นมาก่อนแล้วคุณมาลองขับ b y d ไม่ว่าจะเป็นอัตโตสามที่เคยขายไปแล้วที่ขายไปแล้วนะครับแล้วก็ลองมาขับตัวนี้ ข้อหนึ่งของ b y d ที่เป็นที่เป็นเอกอลักษณ์ของเขาก็คือในเรื่องของคันเร่งคันเร่งของรถไฟฟ้าจาก b y d เนี่ยจะไม่ใช่แบบเหยียบไปแค่นิดเดียวแค่คุณสกิทคันเร่งแล้วพุ่งแต่ของ b y d ไม่ใช่ b y d จะมีการเหมือนหน่วงไว้ก่อนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มอัตราเร่งไปเรื่อยๆให้มันเหมือนกับรถยนต์ที่แบบรถยนต์แบบทอกหนักนะครับถ้าไฟฟ้าเนี่ยเหยียบปุ๊บไปเลยแต่นี่ไม่ใช่มันจะมีหน่วงไปนิดนึงถึงจะบอกว่ามันมีการหน่วงคันเร่งไว้แต่ถ้าคุณเหยียบจริงๆมันก็ดึงมันพร้อมแสงมากมาก กดเลยคือรถมันพร้อมจะแบบพร้อมจะมีอัตราเร่เขขงคนจริงๆซึ่งผมแบบเออเนี่ยแหละคือรถที่ที่เราอยากได้เพราะว่าก่อนหนะน้านี้ตอนที่เราขับตัว95แรงม้าเนี่ยหรือว่าตัวสแตนดาดเนี่ยผมรู้สึกว่าแรงมันยังน้อยไปสักนิดนึงถ้าคุณแบบมองว่าเออแค่ใช้งานทัว่วไปหรือคุณเป็นผู้หญิงหรือคุณเป็นผู้ชายที่แบบไม่ได้ต้องการรถแรงมากนะักเอาแค่แบบใช้งานในเมืองประหยัดๆตัวสแตนดาดน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะมากกว่าแต่ถ้าคุณแบบเอ,อ้ยมีความอยากซิ่งนิดนึงตัวเนี้ย บอวิ่งสามารถพอฟัดพอเบี่ยงกับตัว MG4 ที่ใหญ่กว่าได้เลยนะครับสบายๆเลยแหละเพราะว่า MG4 เนี่ยมัน170แรงม้าผมเคยขับและเป็นรถของพี่บอนลนะครับเราก็เอามาใช้เองเนี่แหละเป็นรถของทีมไลเบิสเตอร์เลยคันนั้นเนี่ยก็มีอาตาัตราเร่งที่ดีแต่ว่ามันเป็นขับหลังแล้วก็170แรงม้าคือแรงม้ามันน้อยกว่าคันนี้ก็จรงิงแต่พอเป็นขับหลังปุ๊บเนี่ยถ้าคุณกระทืบคันเร่งปับ๊บอาจจะรู้สึกท้ายมันจะแอบเลยๆนิดนึงแต่คันนี้เนี่ยพุ่งแบบพุ่งแบบอยู่ๆมากกว่า ตัวนั้นมันจะแบบเสียวไทยเล็กนิดนึงแต่นี่คือกดปุ๊บหน้าดึงอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมพูดไปเมื่อกี้ก็คือเรื่องของความเร็วสูงสุดเพราะว่าตัว x c e n d e d Range เนี่ยมันจะมีความเร็วสูงสุดที่เคลมเยอะกว่าตัว Standard Range ซะหน่อยซึ่งตัว Standard Range เนี่ยเท่าที่เคลมไว้เนี่ยเขาเคลม top speed ไว้ที่150กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือคันนี้มีการเคลมความเร็วสูงสุด,สดตามสเปคชีตอยู่ที่160กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เมื่อเช้านะครับหนาวเนี่ยกดไป170 รอ้อยเจ็ดสิบโดยประมาณนี้รอออ้รอยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบโดยประมาณนี้นะครับแล้วแล้วผมก็ลองกดอีกรอบหนึ่งก็ก็พอๆกันนะครับแต่เป็นว่าคันเนี้ยบอกว่าเครมขอลดลงสู่ไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าพอเรามาวิ่งกดจริงๆเนี่ยมันกลับได้ร้อยเจ็ดสิบแต่ร้อยเจ็ดสิบที่ว่านี้เนี่ยคือร้อยเจ็ดสิบบนหน้าจอไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยลองจับกับ G P S อีกทีว่าเฮ้ย ร้อยเจ็ดสิบที่ว่านี้เนี่ยมาร้อยเจ็ดสิบจริงไหมหรือว่าร้อยเจ็ดสิบที่ว่าเป็นแค่หน้าจอแต่ว่าวิ่ง GBS จริงๆยังเป็นร้อยหกสิบอยู่นะครับอันนี้ขอค้างไม่ก็เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเรื่องอัตราเร่งนะน่าประทับใจมากนะครับกับรถยนต์คันนี้ที่แบบสามร้อยสิบนิวตันเมตรกับรถที่เป็นแบบทรงเล็กๆอะไรอย่างนี้ถือว่าเหลือเฟือเลยนะครับเตินพอเลยได้ซ้านะครับถ้าคุณเป็นสายซิ่งผมบอกเลยว่าคุณติดใจคันนี้แน่นอนแม้ว่ามันจะเป็นรถขับหน้าก็ตามที่ผมจะพูดต่อก็คือเรื่องของ h ฮ n d l i n g เพราะว่า handling ของตัวคันนี้เนี่ยก็มีความแตกต่างจากตัวสแตนดาร์ดเล้งที่ผมไปขับให้คนดูมาแล้วก่อนหน้านี้นิดนึงแม้ว่าตัวก่อนหน้านี้นผมจะขับแค่แป๊บเดียวก็ตามนะครับก็คืออย่างที่บอกไปว่าในเรื่องของตัวช่วงล่างของตัว X Lane เอ็กซ์เตเลนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากตัว Standard อยู่2อย่างก็คือชุดล้อจะเปลี่ยนจาก16นิ้วเป็น17นิ้วแล้วก็ยางเนี่ยจะใหญ่ขึ้นจากไซส์1.95เป็น2.05ก็คือเพิ่มควเมไซส์หแล้วก็ตัวช่วงล่างหลัง ของตัวเอ็กเทเดตเล้เนี่ยจะเปลี่ยนจากทอร์ชั่นบีเป็นมันติ l ล n k ซึ่งเท่าที่ผมลองขับดูนะครับในเรื่องของความสั่นสะเทือนเนี่ยแม้ว่าล้อมันจะใหญ่ขึ้นก็จริงแต่ความสั่นสะเทือนตัวเนี้ยไม่ได้หนีจากตัว Standard สักเท่าไหร่แล้วก็เผื่อในการซับแรงน่ออกจะดีกว่าได้ซ้ำเพราะว่าอย่างที่บอกช่วงล่างหลังมันเป็นมันติลิงดังนั้นเนี่ยเวลาที่คุณเจอหลุมบ่ออะไรพวกนี้อย่างตอนเนี้ยเราดีอย่างตรงที่เราขับบนถนนเรียบ มันก็เลยรู้สึกว่าเวลาเจอพวกลอนหลุมขึ้นแลวคนเนี้ยรถมันจะบอกแค่ว่าเออตอนนี้คุณขับผ่านหลุมอยู่นะแต่มันไม่ได้สะเทือนขึ้นมาแบบกึ่งกังกึ่งกั้งกึ่งกั้งแต่คันนี้ไม่เหมือนช่วงยุบอะ่ะมันจะเยอะพอสมควรแล้วมันเป็นสิ่งที่ผมประทับใจตั้งแต่ตัวสแตนดาดเลงแล้วตอนนั้นเนี่ยที่ผมขับสแตนดาดเลงนะผมก็บอกไปแล้วว่าเฮ้ยรถช่วงยุบมันเยอะพอเจอหลงเจอหลุมอะไรพวกเนี้ยไม่เจออาการโชกยัดง่ายๆไม่เจอตั้งแต่ขับมาเนี่ยยังไม่เจอ ทั้งตัวสาตนฐานที่ไปขับก่อนหน้านี้แล้วก็วันนี้ที่ที่หนาวขับไปช่วงเชา้าแล้วผมก็มาขับตอนช่วงบ่ายผมก็ยังไม่เจอนะว่าเฮ้ยโชคมันจะยันอะไรไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการซับแรงอ่ะทาได้ค่อนข้างดีแค่คุณอาจจะรู้สึกถึงแรงสัง่นสะเทือนบ้างแต่ไม่มีอาการชกยันให้น่าราคาญนะครับแต่นี้มันจะมีอีกจุดหนึ่งที่ก็เป็นข้อดีข้อดีแล้วก็ข้อเสียไปในตัวก็คือด้วยความที่ช่วงล่างหลังของมันอ่ะเป็นมันติลิงดังนั้นเนี่ยเวลาของการซับแรงเนี่ย มันทานหลังนะจะซับแรงได้ดีกว่าของตัวสแตนดาดที่เป็นทอร์ชั้นบีมทอ์ชั้นบีมเนี่ยถ้าเกิดว่าฝั่งซ้ายกระเทือนฝั่งขวาก็จะรู้สึกไปด้วยฝั่งขวากระเทือนฝั่งซ้ายก็จะรู้สึกไปด้วยแต่คันนี้เนี่ยด้วยคันที่เป็นสล,ลังสี่ล้อเลยเพราะฉะนั้น,นถ้าสมมุติว่าล้อขวาตกหลุมล้อซ้ายจะรู้สึกน้อยกว่าหรือบางทีอาจจะแทบไม่รู้สึกเลยได้ซ้ำนะครับซึ่งอันนั้น,นคือข้อดีเรื่องของงานซับแรงแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องเล่นโค้งขึ้นมา กลับกลายเป็นว่าผมว่าไอตัวช่วงล่างของตัวนี้เนี่ยตัวเอ็กซ์เ d เ e n g t h เนี่ยมันให้ตัวเยอะกว่าเอาง่าไงก็คือมันโครงเยอะกว่าตัว standard Standard เนี่ยจริงๆตอนนั้นผมก็บอกไปแล้วนะว่าเฮ้ยรถมันแอบโครงว่ะคือเหมือน BYD ดะไม่ว่าจะเป็นอัตโตสาที่เราไปลองก่อนหน้านี้หรือแม้กระทั่งตัวซีลที่ผมเคยไปลองตอนบายเทสผมก็รู้สึกอยู่ตลอดเลยว่าเฮ้ยทำไมรถ b ีไดเีเขาเขาเซตโชคมันนุ่มจัง นะครับนุ่มแน่นอนข้อดีคือเวลาคุณขับในเมืองคุณจะรู้สึกเลยว่าเออมันมันก็ขับสบายนะอะไรแบบเนี้ยมันมันไม่เหนื่อยนะอะไรแบบเนี้ยแต่พอคุณขับแบบสมมุติคุณอยากจะสิ่งขึ้นมาตรงเนี้ยคือจุดที่คุณต้องระวงังเพราะว่ารถดับมันให้ตัวค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยเวล,าเ,า,ล,า,า,ลา,าเนี่ยเนี่ยหักพวงมาลัยไปหับพวงมาลัยมาอย่างเงี้ยจะรู้สึกเลยว่ารถอ่ะมันเอี้ยวตัวอยู่ยตลอดแต่ถ้าคุณยึกแยกพวงมาลัยไปมาแน่นอนครับ มันมันคงตัวอยู่แล้วแต่ถ้าคุณประคองพวงมลาลัยเป็นจังหวะเดียวรถมันจะยุบเป็นจังหวะเดียวถ้าคุณจะขับเร็วถ้าคุณจะขับมุดซ้ายมุดขวาด้วยความเร็วสูงมากมากเนี่ยอันเนี้ยผมไม,ม่แนะนำเพราะว่าถ้าสมมุติว่าใช้งานในเมืองอ่ะถือว่าโอเคแต่ถ้าคุณจะขับด้วยความเร็วสูงก็พยายามใช้พวงมลาลัยให้ดีให้เนียนนิดนึงเพราะไม่งั้นคุณอาจจะบิวกับการที่รถมันมันให้ตัวได้เยอะนะครับทีนี้ อันนี้ผมอะยังไม่ได้ลองในส่วนของการนั่งด้านหลัง,งก็เลยจะถามหนาวหน่อยดีกว่านะครับว่าเนี่ยคือจริงๆอะ่ะก่อนที่เราจะอัดเนี่ยเราลองเข้าโค้งแบบบเกือบจะไฮสปีดไปหลายโค้งแล้วนะครับหนาวรู้สึกยังไงกับกับช่วงล่างด้านหลังด้านหลังเวลาที่มันเจอพวกรอยต่อเลยๆพวกเนี้ยตอนแรกคิดว่ามันแข็งนะแต่พอมันนั่งไปนั่งมารู้สึกว่ามันนุ่มคือจังหวะที่เจออย่างเช่นสมมติเจอเนิน จังหวะที่ล้อปีไปปุ๊บโช้กมันถูกกดใช่ปะอ่าพอะพอถูกยุบตัวปุ๊บในจังหวะนั้นเนี่ยโอเคมันมันไม่เท่าไหร่แต่จังหวะคืนตัวรู้สึกว่ามันมันนุ่มแบบติดปลายหนวมอ่าเออซึ่งตอนแรกอะก็พะวงเพราะว่ารถแนวอย่างเงี้ยคิดว่าเออน่าจะทําช่วงล่างหรือซรับยรลาเซนเต็แข็งแน่แ่เลยเฮ้ยกลายเป็นวามันทำนุ่มไยแล้วพอเจอเข้าโค้งอย่างที่จอทําตอนเนี้ยคือโอเคในแง่ของการ ถ่ายเทน้ําหนักของตัวถังอ่ะมันจะออกไปทางยว่บแต่ว่าหลังเอาอยู่ไหมหลังเอาอยู่หลังมันไม่ได้รู้สึกออกแบบมันไม่ได้ขวางมันไม่ได้ขว้างมันไม่ได้มันมันไม่มีทางที่ท้ายออกง่ายๆเออคือรถมันดูดถนนแต่แค่ว่ารีแอคชั่นของบอดี้อ่ะมันค่อนข้างที่จะชัดบอดี้โรลใช่ไอ้บอดี้โรลเนี่ยมันจะชัดเออทําให้เรารู้สึกถ้าเกิดเราเป็นคนขับเราจะตกใจแต่ถ้าคนนั่ง มันมีแต่ว่าอาจจะไม่ได้กว่าเสียวเท่าเออคือถ้าคุณประคองพวงมาลัยดีๆรถอะ่ะมันจะไตาตามลายคุณเลยนะใช่แต่แค่่ามันจะยึกยักยึกยักยึกยัก,ยกนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกรถมันเน้นเซตนุ่มใช่นั่งสบายใช่นะครับแต่ลหลังก็ไม่เมาหัวใช่ไหมไม่เมาตะ่กี้มีงนี่ไปนิดนึงหลังจากที่เมื่อกี้ผมบอกคุณไปนะครับว่าผมยังไม่ได้นั่งหลังแต่ตอนนี้คือคุณหนาวเขาเป็นคนขับแหละ นี่ก็สลับกันละเป็นยังไงบ้างหลังจากที่นั่งมาได้สักพักเป็นยังไงกันบ้างนะครับตอนนี้คือเรามาอยู่ข้างหลังแล้วส่วนตัวผมนะรู้สึกว่าอ่ะสีนึงที่ต้องพูดก่อนก็คือด้านหลังเนี่ยรถแดะถ้าดูจากภายนอกเหมือนจะเล็กเนาะเหมือนจะเล็กแต่พอมานั่งจริงๆริงอ่ะข้างหลังมันก็ตั้งสบายนะแล้วอีกอย่างคือบานกระจกอ่ะมันใหญ่เว้ยดูด้านผมก็ได้เห็นไหมมันใหญ่มันใหญ่เว้ยแล้วไม่พอคันนี้เนี่ยมันมีอ่าตัวนี้เป็นเอ็กเทเดตเล้งนะครับก็เลยจะได้กระจกหลังคาหลังคาซันรูฟด้วย นี่นะครับแต่นี้เราเปิดครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าเราเราเปิดแค่เพื่อจะยึดกล้องเฉยๆนะครับแต่ว่าเราเราไม่อยากเปิดเต็มเพราะมันร้อนนะครับคุณก็รู้ว่าแดดเมืองไทยนะนะครับมันร้อนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโดยรวมเนี่ยมุมมองทัศนวิสัยในรถเนี่ยกว้างกาลังสบายผมอ่ะเป็นมนุษย์องตองก็คือเป็นหุ่นไซมีเลยนะครับหุ่นหุ่นเสียหุ่นหมีหุ่นแกรกก็ช่างเหอะนะครับใหญ่เอาเรื่องนะครับผมอะ่ะนั่งปุ๊บเฮ้ยสบาย สบายแล้วข้อแล้วเนี่ยคือดูดิเบาะหลังอะ่ะแม้เราจะเป็นคนตัวใหญ่แต่เราก็สามารถโยกได้สบายๆแต่โยกได้ที่นี้คือแค่โยกแบบโยกตัวบบโยกเพื่อไม่ให้มันเมื่อยออเออแต่ว่าเวลาสารโค้งสะโค้องอะไรก็ไม่ได้รู้สึกนะนะครับก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันจะทําให้ตัวเราไหลอะไรค่ะเนื่เพราะว่าตัววัสดุที่ให้มาก็ก็ก็ค่อนข้างจะยึดกับผ้าได้กําลังดีนะ นะครับลังดีแล้วมันก็จะมีความเป็นหลุมนิดๆดนึงแล้วก็ตรงนี้มีที่วางแขนด้วยที่วางแขนก็ดูดิกําลังสบายเลยนี่เห็นไหมสบายๆชืบแล้วผมชอบนะมือจับของเขาอะที่มันเป็นมือจับแบบขี้ปลาลมาเน่ยดูดิซึ่งไอตัวเนี้ยตอนผมจําได้ว่าตอนที่ผมไปไปขับตัวดอลฟินที่เป็นตัวสแตนดาดอะมันน่าจะเป็นสีเงินมั้งแต่เนี้ยเป็นสีดํา ก็ดุดีแต่งจริงอ่ะไอตัวออปชันสีภายในอ่ะมันมันแล้วแต่สีภายนอกด้วยเขามีให้เลือกอยู่4แบบถ้าจะไม่ผิดนะครับเขามีให้เลือกอยู่4แบบแต่คันที่เราได้เนี่ยเป็นสีดําขาวก็จะดูเพลนเพลนนิดนึงแต่มองอีกมุมนึ่งผมว่ามันก็ดิบดิบดุดดุดีนะเออเข้ากับผู้ชายสไตล์เข้มอย่างพวกเราดีนะครับเอาอย่างผมดีกว่านะครับเพราะว่าหนาวมันเป็นผู้ชายสายอื่นนะครับ กูกูไม่ได้ดูสายอื่นเลยไมดคุเป็นคนดีไม่ไม่ไม่คุณปฏิเสธไม่ได้เพราะเมื่อเช้าอะครับก่อนขับรถอะมันอะแทนที่มันจะไปยืนถ่ายรูปกับผู้บริหารอะมันไปถ่ายกับเราก็ไม่ต้องพูดทุกอย่างพูดความจริงกันได้ปะว่าบางอย่างก็เก็บหลักบ้านกันได้โอ้ยอะเรามาว่ากันเรื่องของเบาะนั่งตอนหลังดีกว่านะครับเรื่องเบาะนั่งตอนหลังเนี่ยเอาก็เอาจงจริงผมผมโอเคนะมันมันนั่งสบายดีแล้วก็ที่วางขาคุณดูนี่นี่อาจจะเสียงระยะสั้นนิดหนึ่งคุณดูที่วางขา เหลือเฟือสบายๆออย,ย่างหนึ่งข้อดีของรถ BWD เขาจะพรีเซนต์ตรงนี้มากก็คือเรื่องของที่ว่า,เ,าเขาจะไม่มีอุโมงค์ตรงนี้พอเขาไม่มีอุโมงค์ที่เป็นอุโมงค์เกียร์ตรงเนี้ยมันเลยแบบถ้าเกิดว่าคุณมีสมมติคุณไปห้าคนมันก็ต้องมีคนนั่งกลางตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมคนกลางอ่ะจะสามารถนั่งได้สบายเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่ยกขึ้นมามันก็เลยแบบไม่ต้องโยกขาขึ้นอันนี้คือเป็นจุดที่นั่งสบายแล้วก็อีกตรงนี้มีหัวชาร์จด้วยนะครับหัวชาร์จไท p A กับไท p C ให้มาสองอันแล้วก็มีที่วางตรงนี้มีที่วางขวดน้ําตรงนี้แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือจริงๆไม่ใช่ข้อเสียหรอกแต่มันเป็นจุดที่อืก็ต้องรับสภาพเันไปก็คือรถคันนี้ยังไม่มีแอร์หลังนะครับยังไม่มีแอร์หลังก็เลยต้องพึ่งแอร์จากด้านหน้าอยู่นะครับซึ่งแอร์จากด้านหน้าเนี่ยปกติแล้วอ่ะเวลาเราเรา,เรานั่งรถที่มันไม่มีแอร์หลังเนาะก็คือแต่ไหนแต่ไรอ่ะเราจะต้องพึ่งแอร์จากด้านหน้าซึ่งแอร์จากด้านหน้าที่จะส่งมาทางด้านหลังได้ก็คือแอร์ช่องกลาง แต่คันนี้เนี่ยถ้าคุณสังเกตดีๆคุณจะเห็นว่าจออะแม่งบางทางแอร์อยู่อ่ะผมลองอ้าวเดี๋ยวนะไม่ลองรับการหมุนคืออะไรอ๋อโอเคอ้าวอ้าวต้องต้องต้องเคลียร์เออคือจอมันบางทางแอร์อยู่นะถ้าเกิดว่าคุณวางในแนว,แวนอนถ้าคุณวางในแนวตั้งมันก็จะไม่บางแอร์แล้วแต่มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือหนาวเปิดแอปเปิลคาร์ ดีกับก็อาจจะต้องแลกกันแหละถ้าคุณจะใช้ Apple c a าร์เพคุณก็ต้องนึกถึงคนข้างหลังว่าคนข้างหลังก็อาจจะร้อนง่ายขึ้นหน่อยเรามาทั้งวันเดี๋ยวเรามาสรุปถึงตัวรถสคันนี้ดีกว่านะครับที่คุณเห็นนะตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นทั้ง2รุ่นที่เขากําลังจะขายในเร็วนี้นะครับเพราะว่าวันที่เราถ่ายเนี่ยเขายังไม่เปิดราคาก็คือด้านขวาจะเป็นตัว Excel l เ n ตเลงด้านซ้ายจะเป็นตัว Standard ดเลงถ้าให้สรุปก็คือคันนี้ก็เป็นรถที่แบบเฮ้ยถือว่าใช้งานเหลือเฟือและผมพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้้้าาาคุณอยกไไดฟฟททีี่่่มันนแบบช สูงกว่ารถที่เป็นยอดนิยมในตอนนี้ที่เป็นบัสรถไฟฟ้าที่ราคาถูกที่สุดยอดนิยมก็คือเนต้าเนาะคันนี้ก็จะให้ออปชั่นแล้วก็ให้สมรรถนะที่ดีกว่าขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอย่างน้อยๆก็คือเอาห้องโดยสารในใหญ่กว่าเนต้าแล้วนะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยดีกว่าขึ้นแบบเฮ้ยอยากได้รถที่แรงแต่ว่าผู้โดยสารก็ยังคงนั่งสบายด้วยมาคันนี้ดูเพราะว่าถ้าบางคนอ่ะไป MG4 ก็อาจจะพววงว่าแบบเฮ้ยมันเป็นขับหลังจะขับยากไปหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยว่าหน้าโดนจริงสำหรับตัวเองเทนเลงนะครับยังไงก็ ไว้เจอกันใหม่นคลคิดหน้าแล้วกันถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสได้นํามันไปทําฟูลรีวิวเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาว่ากันอีกทีในส่วนของสิ่งที่ยังทั้งคากันอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบไอเด็กที่ต่างๆนะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันก็ทํางานได้ดีไม่แพ้อตโตสามที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้หรอกนะครับแต่ถ้าโดยรวมเนี่ยสำหรับการขับแบบทริปสั้นๆนะครับในครั้งนี้ผมค่อนข้างพอใจเลยถ้าคุณอยากรู้มันดีจริงไหมก็ลอกสัมผัสกันได้นะครับในวันที่6กกระดาคมนี้เป็นเป็นวันเปิดราคาแล้ววันที่ส่งม่อเป็นวันที่12 กรกฎานะครับลองดูกันได้หรือเผืเ่อตอนนี้เขาก็มีให้เทสกันแล้วไปลองได้เลยผมบอกเลยแล้วคุณติดใจแน่นอนนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ